สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนปี 2566 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เราเริ่มที่การงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกในช่วงนี้การงานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญชาวราศีธนูเดินทางบ่อยมากท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่เรียกได้ว่าเดินทางเป็นระยะระยะ และที่สำคัญนะคะท่านจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาการติดต่อต่างๆจะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคและติดขัดอยู่บ้างแต่ว่าจะสำเร็จในที่สุดนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะดวงของท่านจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาการงานถือว่าราบรื่นขึ้นและสามารถคาดหวังได้ช่วงนี้คนจะพูดถึงและชื่นชมท่านนะคะตัวท่านนั้นจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำและช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะดำเนินการด้านเอกสารต่างๆให้ท่านเร่งลงมือทำได้เลยนะคะเพราะว่าอุปสรรคจะน้อยและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยตามเรื่องให้นั่นเองค่ะจะมีคนคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษาท่าน และท่านจะได้รู้จักกับสังคมใหม่ๆจะได้รู้จักกับ connection ใหม่ๆช่วงนี้ท่านจะได้รู้จักกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นมีงานหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบด้วยนะคะเรียกได้ว่างานยุ่งตลอดเวลาและจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาหลายครั้งจะมีคนโยนงานมาให้ท่านช่วยทำงานเขาเยอะล้นมือเขาทำไม่ไหวเขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วย จะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆหรือว่าแผนกอื่นๆเพิ่มขึ้นช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจะสำเร็จ เป็นช่วงที่ท่านสติปัญญาไอเดียดีค่ะ เรียกได้ว่าสติปัญญาเปิดไอเดียดีมากไหวพริบดีงานเยอะแต่ผลงานออกมาดีสามารถรับมือกับงานต่างๆได้ดีมีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ ไว้ใจและให้โอกาสค่ะฉะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะชาวราศีธนูดวงของท่านเริ่มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นไหนหรือว่าโปรเจกต์ใดก็ตามจงมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มทำให้เต็มที่เพราะว่ามีคนแอบดูผลงานของท่านอยู่หากท่านขยันและตั้งใจทำงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันท่านให้การงานเจริญเติบโตขึ้นการงานอยู่ในตำแหน่งที่ดีดาวการงานอยู่ในตำแหน่งที่ดีไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามงานของท่านจะเพิ่มขึ้นจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาบางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำท่านมีดวงจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ถ้าท่านมั่นใจว่าทำแล้วดีทำแล้วจะเป็น ผลดีต่อตัวท่านในภายภาคหน้าให้ท่านเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้พร้อมหากท่านรอให้พร้อมเดี๋ยวจะไม่ได้ทำช่วงนี้ไอเดียใหม่ๆและไอเดียดีๆจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยมาก ไอเดียจะเข้ามาเรื่อยๆฉะนั้นอะไรที่ทำได้ทำเลยนะคะไม่ต้องรอจังหวะไม่ต้องรอให้พร้อมขอเน้นย้ำท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมดีมากในช่วงนี้ร่วมมือกันดีเกิดความสามัคคีในหมู่คณะท่านใดที่ทำธุรกิจหรือว่าค้าขายติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะหรือทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาช่วงนี้ดีขึ้นการติดต่อราบรื่นขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะส่วนท่านใดที่ค้าขายนะคะช่วงนี้ขายดีมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ลูกค้าเก่าๆที่หายไปจะกลับมาในขณะเดียวกันนะคะลูกค้า จะนิยมชมชอบสินค้าจะสร้างชื่อให้กับตัวของมันเองเขาจะช่วยท่านโฆษณาเขาจะบอกกันปากต่อปากโดยเฉพาะท่านใดที่ขายอาหารขายของกิน ขายหรือว่ามีคาเฟ่ขายอาหารขายสินค้าเกี่ยวกับการบำรุงดูแลสุขภาพความสวยความงาม ช่วงนี้ขายดีมีรอยยิ้มแน่นอนค่ะส่วนท่านใดที่เป็นนายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปอสังหาช่วงนี้ดีคนจะคอยสร้างปัญหาและเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของชาวราศีธนูนะคะ แต่ไม่เป็นไรท่านเอาอยู่จัดการได้ยังไงก็อย่าได้ประมาทอย่าไว้ใจคนมากเกินไปก็พอระมัดระวังคนผิดคำพูดคนผิดนัดเลื่อนนัดโดนเทงานการทำงานของท่านในช่วงนี้ขอให้ ละเอียดรอบคอบและมีสติมีสมาธิในการทำงานให้มากๆเพราะว่าท่านมีดวงจะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วระวังทำงานผิดพลาดงานหลุดตกหล่นเหนื่อยมากแต่ว่าโดยรวมงานดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันและในช่วงระยะเวลานี้นะคะพยายามอย่าออกตัวมากให้เงียบๆนิ่งๆเวลาประชุมก็นิ่งๆไว้ไม่จำเป็นไม่ต้องออกความคิดเห็นนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างช่วงนี้การเงินของท่านเป็นเงินหมุนค่ะได้มาจ่ายไปเพราะรายจ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้นจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามาและล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านด้วยนะคะซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายหรือว่า หายหาไม่เจอ บางท่านเสียเงินไปกับการเดินเอกสารต่างๆเช่นเดินเอกสารไปเรียน ต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่างประเทศหรือบางท่านกำลังยุ่งอยู่กับการจัดการเอกสารบ้านรถที่ดินอสังหานะคะจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเข้ามาซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้จ่ายเป็นประจำมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านค่อนข้างจุกจิกมีดวงเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแน่นอนค่ะหมดเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุคคลภายในครอบครัวนะคะเช่นซื้ออาหารเสริมบำรุงดูแลสุขภาพหรือว่าเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพมีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ท่านเดินทางค่อนข้างบ่อยเช่นเดินทางเพื่อติดต่องานหรือว่าพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญหรือบางท่านเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆกับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงรายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักบุตรหลานสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้นฟังรายจ่ายแล้วอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจล่วงหน้านะคะเพราะว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้นแต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ที่สำคัญนะคะท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ค้าขายขายดีมีกำไรมีเงินหมุนเวียนในร้านค้าคล่องขึ้นบางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรองมีโชคจากการเดินทางมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินมีดวงได้เงินจากงานพิเศษหรือว่าบางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ช่วงนี้การเงินถือว่ามีให้ใช้จ่ายหากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ค่ะการเงินสามารถคาดหวังได้แต่จะเหนื่อยมากกว่าท่านจะได้เงินมาแต่ละครั้งและช่วงนี้จะมีคนที่ท่านรู้จักเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองเขาจะเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านยังไงก็ขอให้ท่านช่วยอย่างมีสติอย่าช่วยเพราะสงสารเพราะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างเยอะที่สำคัญเขาได้เงินไปแล้วเขาจะไม่ทำตามคำพูดโดยรวมท่านจัดการกับเรื่องราวต่างๆได้ดีทั้งการงานและการเงินหากตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้ดวงโดดเด่นมาก หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าอย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจมากนักนะคะ ค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อน หากมีคนคุยก็อยู่ในช่วงพัฒนาความสัมพันธ์ และไว้อกไว้ใจกันมากขึ้น ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่น ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง และคู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ หากท่านติดขัดมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือในทุกๆด้าน ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองนะคะ คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่อง หรือ หากเขาช่วยเหลือทางตรงไม่ได้ เขาก็จะคอยให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะแก่ท่าน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ตัวท่านเองก็จะสามารถช่วยเหลือคู่ครองได้ด้วย มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ระมัดระวังโรคประจำตัวกำเริบ ระวังความดันกำเริบ ระมัดระวังป่วยเพราะการรับประทานอาหาร ระมัดระวังป่วยเพราะอาหารเป็นพิษปวดท้องนะคะ หรือว่าท้องอืดแน่นท้อง และมักมีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นปวดเอวหลังคอบ่าไหล่ ยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียว มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ บุพการี ดูแลท่านให้สุขกายสบายใจ ไม่นำเรื่องทุกข์ร้อนไปให้ท่าน หรือทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงทาน บริจาคโลงศพช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้ง ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่าน ชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามา ทั้งจากการทำงานและการใช้ชีวิต ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ